สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศิธาลั่นเสนอชื่อบิ๊กตู่โหวตนายกดีกว่าบิ๊กป้อมเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมนต.ศิธา ธิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กโดยได้ระบุข้อความว่าอดีตกกต.สมชัยผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเลือกตั้งแนะก้าวไกลแทงสวนเพื่อให้เกิดสนิมเนื้อในฝั่งที่บอกจะสลายขั้วโดยให้เสนอชื่อลุงป้อมลงแช่งชิงนายกลุงป้อมอาจเป็นตัวจริงอยู่แล้วคนอื่นอ่านโดนหลอกเพื่อให้ฉีก MOU ถ้าเจ้าแบบนี้เสนอชื่อลุงตู่ไปเลยครับ 1. แกลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังมีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตนายกอยู่สภาสามารถเสนอชื่อให้โหวตได้โดยมีผู้รับรองเพียง50คน 2. ที่สำคัญแกสามารถเป็นนายกได้อีกเพียง1ปีเท่านั้นก็จะพ้นตำแหน่งโดยไม่สามารถกลับมาเป็นได้อีกถือเป็นการปิดฝาฝังกลบปิดจบไปพร้อมกับสว 3. สอดคล้องกับสว250คนที่สามารถโหวตนายกได้อีกเพียง10เดือนเท่านั้นการที่ต้องมาเลือกนายกกันใหม่อาจทำให้กลิ่นความเจริญกลับมาได้ภายใน1ปีคนไทยไม่ต้องทนไปอีก 4-8 ถึง 16 ปี 4. เราจะได้ฟังสวและสสในพรรคร่วมรัฐบาลของแกอภิปรายว่า9ปีที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเหตุใดสภาจึงควรไม่ควรเลือกแกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อทุกคำด่าและคำชมเป็นสิ่งที่น่ารับฟังเป็นอย่างยิ่งและน่านำมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลังๆได้ตระหนักถึงข้อดีข้อเสียของการรัฐประหารและการบริหารประเทศในสไตล์ลุงๆตลอดระยะเวลา9ปีที่ผ่านมา 5. เมื่อลุงตู่แกพ้นตำแหน่งใน1ปีสสทั้ง500คนจะต้องโหวตนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้งโดยต้องการคะแนนเพียง251เสียงซึ่งพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลมีคะแนนรวมกัน292เสียงผ่านฉลุยพรรคเพื่อไทยจะไม่มีข้ออ้างใดๆในการแยกทางกับฝ่ายประชาธิปไตยอีกต่อไปถ้ายังไปอีกคือชัดเจนว่าต้องการหนุนเผด็จการ 6. หักล้างข้ออ้างของเพื่อไทยที่บอกว่าจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลมิฉะนั้นประเทศจะล่มสลายแล้วดูรีบกันนักก็จัดไปให้แข่งกับลุงซะเลย 7. ทำแบบนี้จะพิสูจน์ให้เพื่อไทยได้เห็นว่าไม่มีใครซื่อสัตย์และรักคุณจริงเท่าฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันคุณจะได้เห็นการหักหลังแทงสีข้างกันอย่างวินาศสันตโรเพราะสวและสสในขั้วตรงข้ามต่างก็สนับสนุนลุงตู่โดยไม่มีใครชอบเพื่อไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไอเดียคุณสมชัยจะทำหรือไม่ทำแค่เปิดประเด็นก็อาจมีคนฉุกคิดได้ถือเป็นการตบสติเพื่อนได้ดีครับขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ